จั่ว
รู้อนาคตแล้วนะ
ไม่แล้วผมชอบเริ่มหลังแล้ว
ผมเริ่มหลังฉันต้องเริ่มก่อนใช่ไหม
พี่ผม
เป็นหนึ่งเป็นสอง
เริ่มก่อนแล้วก็โอเคไม่ชอบ
จนหนึ่ง
ไม่
มาก่อนเลย
จอนะจอ
สอง
แปดพันครับแปดพันครับ
โอเวอร์เข้า
คือว่าส่ง
กิน
โอเคจั่ว
ถ้าผมไม่เจอกัน
อืม
ไม่ใช่ค่ะ
เขาเป็นคู่กันสุดท้ายเขาก็ต้องเจอกันเขาเป็นคู่กันค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่เหมือนมึงกับเมียน้อย
ครับ
ไม่ค่ะฉันเป็นหลวงค่ะ
กดไลค์ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนสุดท้ายเขาต้องกลับมาบ้านค่ะ
จากนั้นโอเวอร์เดรส
ไม่ บ้านเหมือนกัน
ประมาณจั่วสอง
นี่คือบ้านหลังแรก
ทุกอย่างอยู่ในคลิป
เวนแวน
ไม่กัดครับผมเล่นล็อกเป็นพลังแวน
พี่
ได้หนึ่งเข้าฮะ ที่พลัง
กลับไปเล่น
กฎหมายมันออกแล้วปะฟ้องฟ้องร้องเลยฟ้องร้องเอ
ห้า
เป็นชูเขา
ขอ
เออไปฟ้องฟ้องเอเลยเป็นชูเขากฎหมายมันออกแล้ว
คนมาดูไม่ได้
เฮ้ยผมอยากเริ่มก่อน
ไหน
ส่วนหนึ่ง
เซบาสเตียน
เริ่มเหรอเริ่มก่อน
เฮกซาออก
ได้สาม
ไป
อยากเริ่มหลังเหรอ
สกิลครับมาหนึ่งจั่ว
โนการฮะ
อยากเริ่มหลัง
ไอ พี อาร์ บี มันเข้าที่เดือนนี้
อะไรเนี่ย
พี อาร์ บี เข้าที่เดือนนี้นะ
ใช่
ขอครับ
แจม
เพียบีก็คือ
ไอแวนเข้าเสร็จใช่ไหมพี่วันนี้
ตีเลียครับ
เกี่ยวกันกับแวน
อีกข้างเท่าไหร่
หนูก็
อีกข้างต้องต้องต้องแบนไหมถึงจะได้กดเทค
เปล่าเมื่อบูทเจ็ดตีเสร็จ
ได้
เอาโซ
สี่ประมาณสี่
อะไรก็ไม่ได้ไม่มีของ
เดี๋ยวตาย
เอโรเบนคือโอเวอร์เกอร์
สกิลครับ
คอหรือเข้าโซปะ
รีบ
จั่วหนึ่ง
รีบ
ก็ดีอยู่
อืม
เข้าโซไม่ได้
รีบไปไหน
ไม่ได้
นี่
ไม่อยากใส่ออเดอร์
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนสามเออเปลี่ยนสอง
ครั้งแรก
โซบะหนึ่ง
เดี๋ยว
มา
เข้าเลย
ชี้พลัง
โอ้ยเหี้ย
นี่น่าขึ้น
ใครเริ่มก่อนเริ่มหลัง
รีบรีบไปไหนวะ
รับนะโอ้
ข่าว ข่าว
เข้าได้
แล้วก็
แพ้สามเวฟ
เทคเวลีน่าทิ้ง
จริงๆนะ
ทำไมเธอต้องด่าน้องอ่ะ
มันใช่
น้องทำอะไรผิด
อะไร
หมื่นห้า
โอเวอร์เดทอืม
ผมไม่อยากให้พี่ได้กันผมไม่อยากให้กดออเดน
ใช่
สิบสามเบา
สองไหนครับ
กูก็เจอเอ้ยทำไมกินกาดวะทำไมคิด
ๆคิ
เออไม่ใช่
ที่พลังนี้
ทิ้งแต่จบ
หมื่นแวน
จานเลยไปเลยเว้ย
ไม่กล้าครับ
สกิล
สามหมื่นสองคิ
หมดอะไร
ใช่ใช่พี่ไทย
โอ้โหกว่าจะเห็นหน้าแล้ว
สกิลค่ะบาส
ผ่านฮะ
เรื่องสแตนด์
คิวมัน
ไม่มีบาสเล่นตัวนี้เลย
ไรครับเอ็กซ์เซเลตสกิลครับ ดูกองสามใบ
เขาโซ
ขอผมขออาเทคก็จะออกแป๊บนึงนะ
โอเคครับ
แล้วห้าแห่ตีไม่เข้าด้วย
ผมต้องเช็คอะไรนะ เช็คเจอติ๊กเกอร์เรียนหนึ่งไปหนึ่ง
สามสองใบ
ไอเทคล่างนี้ต้องเพลก่อนใช่ไหมถึงจะกดเทคปุ๊บทั้งหมดโอเค
ใช่
สิบแปด
โอ้ยสัตว์
ช่วงสามว่ายี่สิบเอ็ดแล้วโซสอง
ตีค่ะสิบห้า
เชียร์แม่ง
กองครับ สกิลเลส
ชี้พลัง
จบบ้านหนึ่งใบครับ
สิบแปด
ดูกองสองใบครับ
รอค่ะ
เอาไว้
ได้สองสามหนึ่งใบค่ะ
เก็บเก็บเก็บเองป่ะ
อยู่ค่ะ
เฮ้ยพี่ผมก็โม้คนเดียว
นี่ไง
โอเคค่ะ
ไอ้เหี้ย
สามห้า
เฮ้ยกูทำเหี้ยอะไร
สามห้าค่ะ
ตีแวนครับ
เอ้าครับ
เอ้า
คีพลังคีพลังมา
มึงก็ข้ามกูไม่ได้
ไม่เหลือตัวไหน
ไม่มีฮะ
เอ้าเอ้า
โคตรเหี้ยนะ
เหี้ยอะไร
ตี
ยังไม่ได้ไลฟ์สามเลย
ยังไม่ได้แผล
ห้าพัน
แต่คนนี้ถ้าสมมติเกิด
ตีคนนี้ครับ
มึงประมาท
ไม่ได้มาพี่ดูมือดิ
ก็นี่ไงก็หมื่นห้ามึงก็ปามีจี
ต่อจากนั้นอะไรฮะ
จัว
อ๋อ
โดยโด
โอ้หมี
โอ้ปาไปเลยโอ้โห
อืม
ยิบปัญญา
งั้นก็ของว่าอนาคตเอง
ตีครับเทคคาราบาลหนึ่งคาราอ่าโอเวอร์เดย์บวกหมื่นสามสามฮะ
นี่แหละ เจอละ
ไม่กล้าครับ
ดอครับโจหนึ่งก่อนพลังวาเรียนเต้
ถือว่าบวก
ไม่ได้ไลฟ์เลยนะ
ไอ้นี่อนาคตตัวเองเลยเหรอ
อันนี้สี่หมื่นฮะ
โอเค
ผมไม่มีออน
คิดว่าไงค่ะ
ถ้าผมขอ
อันหนึ่งนะสองเพอสองหมื่นตีสามหมื่นหนึ่งทิกชายสี่หมื่น
สิบห้าทีข้าม
โยนพลังไหม
มันเล่นได้แค่นี้
ห้าตีข้างนี้สิบห้าข้าง
นี่สี่หมื่น
สี่หมื่นเท่าไหร่ฮะ
อันนี้
อันนี้
สี่เอ็ด
แปด
ไม่ใช่ไหมฮะอันนี้ยี่สิบสาม
ยี่สิบห้า
ยี่สิบสามสามสาม
สามสามสี่เอ็ด
โคตรแรงสี่สิบสี่เอ็ด
ใช่
อยากรู้
ข้างละสามหมื่น
แต่เขาก็จะโดนเธอด่า
วางดิกเกอร์
ไม่การครับ ตายครับ
ขอบคุณครับ
ไม่เปิดด้วย
ทำไม
พี่ปายเริ่มก่อนใช่ปะ
ใช่
ก็เปิด